ภูเขาปริศนาที่เข็มทิศใช้งานไม่ได้ ภูเขาที่เข็มทิศใช้งานไม่ได้นั้นมีอยู่จริง ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลมาจากความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลก หรือการมีอยู่ของแร่ธาตุบางชนิดในปริมาณมาก เช่นแร่เหล็กที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเข็มทิศ ทำให้เข็มทิศชี้ไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง หรือหมุนวนไปมาอย่างไม่มีทิศทางแน่นอน การปีนเขาเหล่านี้จึงต้องใช้ทักษะการนำทางแบบอื่นเช่น การสังเกตภูมิประเทศและการใช้แผนที่อย่างละเอียด หนึ่งในตัวอย่างของภูเขาที่เข็มทิศใช้งานไม่ได้คือ Magnet Mountain ในประเทศรัสเซีย ภูเขาลูกนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของปริมาณแร่เหล็กจำนวนมหาศาลที่ฝังอยู่ใต้ดิน ทำให้เกิดความผิดปกติของสนามแม่เหล็กในบริเวณนั้นอย่างรุนแรง นักปีนเขาที่พยายามใช้เข็มทิศในการนำทาง มักจะพบกับความสับสนและหลงทางอยู่เสมอ การวางแผนเส้นทางและการใช้เครื่องมืออื่น ๆ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการสำรวจภูเขาแห่งนี้ ผลกระทบของการที่เข็มทิศใช้งานไม่ได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนำทางเท่านั้น มันยังส่งผลต่อความปลอดภัยของนักปีนเขาด้วย เพราะการหลงทางในพื้นที่ห่างไกลอาจนำไปสู่อันตรายถึงชีวิตได้ นักปีนเขาจึงต้องมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ และเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันอย่างรอบคอบ การเรียนรู้วิธีการใช้แผนที่การสังเกตทิศทางจากดวงอาทิตย์ และการอ่านภูมิประเทศจึงเป็นทักษะที่สำคัญ นอกจาก Magnet Mountain แล้วยังมีภูเขาอื่น ๆ อีกหลายแห่งทั่วโลกที่เข็มทิศไม่สามารถใช้งานได้ ภูเขาเหล่านี้มักจะตั้งอยู่ในบริเวณที่มีความผิดปกติทางธรณีวิทยา หรือมีแร่ธาตุที่ส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กโลก การศึกษาภูเขาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักปีนเขาสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างปลอดภัย แต่ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงความซับซ้อนของสนามแม่เหล็กโลก และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจปีนเขาที่อาจมีความผิดปกติทางแม่เหล็ก ควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับภูเขานั้น ๆ อย่างละเอียด เตรียมอุปกรณ์นำทางที่หลากหลาย และฝึกฝนทักษะการนำทางที่ไม่ต้องพึ่งพาเข็มทิศ การเดินทางที่ปลอดภัยเริ่มต้นจากการเตรียมตัวที่ดี และการตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การผจญภัยในโลกกว้างรอคอยผู้ที่พร้อมเสมอ